บัสสิคะ เนเน่รอบัส <coughs> โอ้ยไอเหรอ <coughs> รอบัสค่ะ ลูกชายแหละ แล้วถังขยะมาได้ไง อันนี้รถอะไรอ่ะซันนี่ซันนี่ อ้าว บัส Malaysia นะคะ จ้า เขาไป ipoh เขานั่งรถอันนี้ไป เนี่ย ipoh บารูเขานั่งรถนี้ไป ถึงพรุ่งนี้ประมาณขึ้นรถตอนนี้ก็ถึงพรุ่งนี้ประมาณ 7-8 โมงอ่ะ 7-8 โมงเช้าอ่ะ ลูกชายล่ะ <laughs> เดี๋ยวของเนเน่ขึ้นตรงนี้ขึ้นรถฟรีนะไม่เนเน่ขึ้นรถจากตรงนี้ไปลงอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นต่อไปอีก ดูสิของเนเน่นั่งปะดนา ฉันไม่กล้าเข้าห้องน้ำผู้หญิงเลยอ่ะฉันอายหรอกว่าฉันเป็นกระเทย หน้าฉันดูสิ ต้อง เธอรู้ไหมขนาดฉันแต่งตัวธรรมดาที่สุด รอบแรกเขาไม่จ๊อบให้ฉันนะยะฉันมาทางอะไรนะฉันมาทางมอเตอร์ไซค์ ผู้ชายดูนมฉันจนว่า ฉันอายวะผู้ชายดูนมฉันอ่ะ ผู้ชายดูนมฉันอ่ะ อาบังดูเตะฉัน Sorry มายาอะไรน่ะ มา เราจะสวยไง ดูนะดูนะ ซื้อซิมการ์ดตรงไหนอ่ะซื้อซิมการ์ดตรงนี้ร้านเนี้ย เวลาใครเข้ามานะใครเข้ามาต้องมาซื้อซิมการ์ดตรงนี้นะ เนี่ย หมายเลข12หมายเลข12นี่ซื้อซิมการ์ดตรงนี้ นี่นะ เขาจะขายซิมการ์ดตรงนี้เขียนว่าดีจีอ่ะหมายเลข12 คนเยอะอยู่นะ ผู้ชายสิ ผู้ชายก็มองฉันมียิ่งกว่าอีกอ่ะ ผู้ชาย คือที่นี่ชอบแบบนี้นะ ของฉันเหลืออีกประมาณ ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งเดี๋ยวฉันก็ขึ้นรถตรงนี้ไปแล้วก็ไปต่ออีกทีหนึ่งตรงนู้นอีก ลูกของฉันแหละ ตัวนี้ร้อนมากตอนนี้ร้อนมากโต ของฉันแหละ ร้อนมากไม่มีแอร์ค่ะ เขาประกาศแล้วบอกให้ไปขึ้นรถซันนี่ ซันนี่นี่ไงคันนี้คันนี้ เขาบอกเขาประกาศคันนี้อ่ะ เขาประกาศบอกให้ไปขึ้นคันนั้นนะใครจะไป ที่ไหนที่ไหนที่เขาประกาศเมื่อกี้อ่ะไม่ได้ฟังว่าไปลงที่ไหนแล้วก็แต่เขาประกาศรถซันนี่ซันนี่ ซันนี่ซันนี่ โอเคนะคะแค่นี้ก่อน